เฮามาต่อชั้นที่ 2 กันเลยนะครับ รอบนี้จะใส่ไปทั้งหมดก็เจ็ดเส้นนะครับ ใส่เข้าไปหนึ่งนะครับ ที่เส้นที่ 2 นะครับ ใส่เข้าไปสองนะครับ เส้นที่ 3 นะครับ ใส่เข้าไปสามนะครับ รอบนอกนะครับนี่ เส้นที่ 4 ครับ ใส่เข้าไปสี่ รอบนี้เฮาจะวางเจ็ดเส้นนะครับ เส้นที่ 5 ครับ ใส่เข้าไป เส้นที่ 5 เส้นที่ 6 นะครับ ใส่เข้าไป เส้นที่ 6 นะครับ แล้วก็เส้นที่ 7 นะครับ ใส่เข้าไปครับ เส้นที่ 7 นะครับ เนี่ยก็จะครบแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เฮาก็สิกระแทกให้ท่อกันนะครับ เพื่อสิได้มัดนะครับ โอเค ครบนะครับ เจ็ดเส้นนะครับ จับเบิ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเคนะครับ เฮาก็สิมัดเลยนะครับ นี่ ล็อกนะครับ เพราะว่าเฮาหมายไว้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเฮ็ดด้ามนะครับ เฮาก็จะล็อกเฮ็ดด้ามตอกเลยนะครับ โอเค น่าจะได้ที่แล้วนะครับ โอเคครับ ไป เฮ็ด